สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้มนะคะ วันนี้ปุ้มจะมาบอกเรื่องวิธีเดียวนะคะ ถ้าคุณ ไม่มีเงินทุน นะคะ ถ้าคุณไม่มีเงินทุนที่จะ ลงทุนทำธุรกิจใหญ่ๆนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ การมองหาโอกาสนะคะ การมองหาโอกาส วันนี้ปุ้มเห็น มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยว ฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งที่เป็นรีสอร์ทนะคะ แล้วปุ้มก็เดินมาถ่ายรูปก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นบ้านคนเห็นไหมคะตรงนู้น นะคะ ในทำเลเดียวกันนะคะ ในทำเลเดียวกัน ในที่จุดจุดเดียวกันนะคะ ฝั่งหนึ่งสามารถทำเงินได้ นะคะ แต่ ในทำเลเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เกิดผลอะไร คือเขาก็อยู่เฉยๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะรวยไม่ได้เดือดร้อน แต่ปุ้มพูดในมุมมองของว่า ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจอะนะทำธุรกิจก็ควรที่จะมองหาโอกาสว่าเฮ้ยตรงที่เราอยู่จุดเนี้ยเรามีอะไรนะคะ เรามีอะไรที่จะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ สามารถทำธุรกิจได้นะคะนี่ปุ้มพาคุณมาเที่ยว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นคืนละ 9,000 นะคะ คืนละ 9,000 กว่าบาทนะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าสมมติคุณมีบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนทำเป็นโรงแรมหรืออะไรอะคุณก็สามารถทำเป็นแบบ อะไรอะโฮมสเตย์ก็ได้นะคะ ไม่ได้ลงทุนแบบอย่างฝั่งเนี้ย คืนละ 9,000 คุณคิดดูว่า มีหลายห้องนะคะ มีหลายห้องก็ทำเงินได้ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยปุ้มก็มานั่งนึกว่าถ้าเรามองเห็นโอกาสจริงๆอะค่ะ ว่าเราอยู่ณจุดไหนตอนนี้เรามีอะไรทรัพยากรที่เรามีตอนนี้มีอะไร ยังไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง คืออย่างฝั่งตรงข้ามเนี้ยถ้าเขาไม่อยากต่อเติมอะไร หรือไม่อยากทำเป็นโรงแรมอะเขาก็สามารถทำเป็นแบบเหมือนโฮมสเตย์ได้นะคะ ฝรั่งชอบด้วย ฝรั่งก็จะไม่ได้ชอบวิวอารมณ์ที่เป็นเหมือนแบบโรงแรมเลยนะคะ สวยไหม นี่เขาก็กำลังต่อเติม ห้องที่นี่นะคะ แล้วก็พอดีมีแขกท่านอื่นมา แล้วก็กลับพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ